กราบสวัสดีเซนิงอาทินาทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมแล้วก็การรีวิวเกม saintseiya มาพร้อมกับตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าอาเครอนชารอนนะครับผม ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเราจะไปดู skill กันเลยนะครับ ว่าตัวนี้ต้องบอกว่าเจ๋งมากครับตัวเคาน์เตอร์อีกแล้ว skill แอบคล้ายๆอ่าพาริต้านะ skill ที่หนึ่งครับผม Turbo Smash นะครับไม่มีอะไรมากครับเป้าหมายห้ารายได้รับ P damage แล้วก็ก็คือห้ารายนะเป็นเหมือนการสุ่มนะครับอ่าแล้วก็ได้รับเงินค่าผ่านทางห้า stack เดี๋ยวค่าผ่านทางเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ ว่ามันคืออะไรเนาะเดี๋ยวคนจะงงนะครับถ้าพูดตอนนี้ skill ถัดมา skill ที่สอง Rolling All นะครับ skill นี้ยาวมากอธิบายง่ายๆเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ก็คือเมื่อไอตัวชารอนเนี่ยเลือก Saint ศัตรูหนึ่งตัวเนี่ยเป็นเป้าหมายเนี่ยอ่าชารอนก็จะมีอยู่สี่ stack อ่าไอ stack ตั้งท่าเนี่ยสี่ stack เมื่อ stack ลดลงหนึ่งก็คือชารอนได้รับการโจมตีครั้งแรกเมื่อตั้งท่า ชารอนเนี่ยจะลด damage ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อโดนครั้งที่สองเนี่ยชารอนน่ะจะโจมตีศัตรูทั้งหมดอืมด้วย P damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมและนะฮะและเมื่อชารอนเนี่ยได้รับไอเอฟเฟกไอไอ stack เงินค่าผ่านทางเนี่ยเออเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่เมื่อมันได้รับมาเนี่ยสิบ stack มันจะโจมตีนะฮะอีกหนึ่งครั้งสูงสุดสามครั้งน่าจะเป็นต่อรอบ turn ใหญ่เนาะและเมื่อชารอนเนี่ยมันไอมันตั้งท่าอยู่แล้วมันควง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 อะไรของมันอยู่เนี่ย อืมไม่งงเนาะไม่งงเนาะระหว่างที่มันควงอยู่เนี่ย แล้วมันดันได้รับเอฟเฟกเนี่ยอ่าไอเงินค่าผ่านทางเนี่ยห้า stack นะเออตัวของมันเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกเลี่ยงควบคุมระดับต้นนะเขาเขาเขาวงเลยไว้เลยไว้เลยว่าเป็นระดับต้นเออและจะอ่าเพิ่มความเร็วทั้งหมดนะยี่สิบห้าหน่วยแค่นั้นเองให้ให้ให้ Saint ฝ่ายเราอะทั้งหมดอ่าและจะมีเอฟเฟกต์เลี่ยงควบคุมให้กับ Saint ฝ่ายเราอะอ่าสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมประมาณนั้นแต่ยกเว้นอ่าเอฟเฟกต์ในประเทศนะเอฟเฟกต์ในประเทศก็อย่างเช่นโดนอ่าซีดากอนคานอนเงี้ยส่งเข้าไปสามไอสามเหลี่ยมทองคำหรือว่าโดนไออาร์คอสยกอะไรประมาณนั้นนะเอออันประมาณนี้เอฟเฟกต์ในประเทศซึ่งไม่สามารถกันได้งงไหมผมพยายามอธิบายให้แบบอันนี้สุดแล้วนะเพราะว่ามัน skill นี้มันอธิบายยากมากอืมแต่ประมาณเนี้ยก็มันได้ทั้งเคาน์เตอร์ทั้งลด damage ทั้งอ่าเลี่ยงควบคุมทั้งอะไรเลยนะอืมประมาณนั้นประมาณนั้นไม่งงนะไปไปต่อด้วย skill ที่สามครับผม skill ที่สามครับเรือแม่น้ำยมโลกยาวอีกแล้ว skill นี้ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆ เมื่อหลังจากชารอนเคลื่อนที่ไปแล้วฮะหรือหลังจากใช้แบบ skill ที่สองไปเงี้ยใส่เป้าหมายตัวนั้นน่ะ skill นี้จะ อ่าอ่าเนี่ยเริ่มงงแล้วคือชารอนน่ะจะเรียก ไอเรือขึ้นมาเรือยมโลกอะไรของมันนั่นแหละอืม ไอเรือเนี่ยจะล็อกเป้าหมายเดียวกันกับที่เรา mark ไว้ในตอน skill ที่สองเออ และเมื่ออ่าไอตัวนั้นโจมตีหรือว่าใช้ skill เนี่ยแต่ไม่เลือกชารอนเป็นเป้าหมายหลักเนี่ย ชารอนก็จะใช้ไอเรือเนี่ยพุ่งไปใส่ทำ P damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออในการอ่า stun เป้าหมายตัวนั้นหนึ่ง turn แต่ถ้าเกิดชารอนน่ะถูกเลือกเป็นเป้าหมายหลักนะเออ ชารอนน่ะจะ heal อ่าให้กับ Saint ทั้งหมดเลยในทีม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าอ่า P damage ของชารอน และชารอนเนี่ยจะ อ่าได้รับไอเอฟเฟกต์เงินค่าผ่านทางเนี่ยคืนห้า stack อะไรประมาณนั้นไม่งงเนาะผ่านไปแบบเร็วๆเลยละกันนะครับผมไม่งงนะ skill ที่สี่จ้า เงินค่าผ่านทาง skill นี้ยาวอีกแล้วแต่อธิบายสั้นๆก็คือ เมื่อ Saint ฝ่ายศัตรูเนี่ยทำการเคลื่อนที่ หรือได้รับเพิ่ม turn เนี่ยตัวของชารอนเนี่ยจะได้รับ อ่าตัวเอฟเฟกต์เงินค่าผ่านทางเนี่ยห้า stack แต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มความเร็วให้กับชารอนเนี่ยสิบหน่วย เอ่อแล้วก็เพิ่ม พี เอ ที เค ให้กับชารอน สองเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเยอะนะอืม และเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยฝ่ายตนจะได้รับพลังงานเพิ่มเล็กน้อยเพิ่มเติมเล็กน้อยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเล็กน้อยนี่มันเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่กี่กี่กี่หน่วย อืม และเมื่อชารอนตายนะฮะเออ อ่า Saint ฝ่ายเราทั้งหมดอ่ะจะเพิ่มโจมตีคู่ต่อ stack เนี่ยของ ชารอนเนี่ยสองเปอร์เซ็นต์ เออ อ่าต่อเนื่องสอง turn เคลื่อนที่โอเคก็ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ คอสโมที่ผมอ่าแนะนำใส่ก็น่าจะเป็นคอสโมเดียวกับไลล่าโอฟี่ไม่ก็ Universe ไปเลยนะเพราะว่าไอตัวนี้มันตัวเพิ่มความเร็วตัวเองอยู่แล้วเนาะผมคิดว่า Universe ก็น่าจะโอเคนะครับ อ่ะมันเป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม warm warm up warm up กันหน่อย ก็ผมจะพยายามโชว์ไอ ไอเฮรอนชารอนให้มากที่สุดนะครับ อืมงานนี้คือทีมเคาน์เตอร์ล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าผมอยากเอาแบบมาลองทีมเคาน์เตอร์เพราะมันตัวมันก็เป็นตัวเคาน์เตอร์เนาะขาดสองตัวเคาน์เตอร์หนักๆอย่างเช่นซาชา กับเอ่อตัวของพาติต้าอืมเป็นสองตัวเคาน์เตอร์ที่ผมว่าน่าจะดีสุดในเกมละ โอเคคือตอนแรกผมเลือกตัวมาเขาผมก็ลงตัวอย่างเงี้ยนะเขาเขาน่าจะเห็นแบบเห็นตัวผมแล้วเอาตัวแก้ทางตัวเคาน์เตอร์อย่างไอตัวอ่าฮิปนอสมาครับฮิปนอสมันแก้ทางตัวเคาน์เตอร์ได้เนาะเวลาโดนสาปไปปุ๊บมัน ตัวมันไอพวกเคาน์เตอร์อะไอพวกทำงานพวก skill นอก turn อะมันจะมันจะใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะอืม เอ่อ เปิดเม็ดพลังงานไปงั้นเลยครับ อืม ไอ้นี่เราเหมือนเราได้เม็ดพลังงานเพิ่มป่ะ เนี่ยดูดิ ก็สวยๆใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เออจริง อืมฮึ ทำมาก็แล้วผม ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยดูดิมันควงติ้ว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 เนี่ย เห็นไหม เออ ไอ้ก็มันควง มันควงอยู่เนี่ย ผมไม่รู้ว่าประสิทธิภาพเต็มๆของมันเนี่ย มันใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะ ตัวอาเครอนชารอนเนี่ย ผมก็พยายามจะดึงประสิทธิภาพมันให้มากที่สุดแล้วกัน ก็เปิดโล่ไป ใส่ให้โอฟี่อะไรครับ เดี๋ยว มันจ้องจะเล่นคุณอยู่แล้ว มันจ้องจะเล่นโอฟี่เราอยู่แล้วฮะ อืม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไหวไหม เพราะว่าทีมฝั่งตรงข้ามเป็นค่อนข้างก็เป็นตัว damage นะ ผมก็เป็นตัวค่อนข้างจะเคาน์เตอร์นะ เป็น skill ที่แบบ ไม่ได้แรงอะไรมาก แล้ว แล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอตัวชารอนนะ เครอนชารอนเนี่ยมันแรงมากน้อยขนาดไหนเนาะ อืม คุณจะเห็น stack ไอ้บนหัวไอ้เนี่ย ไอ้ตัวเครอนชารอน ไอ้ stack เงินค่าผ่านทางอะไรของมันเนี่ย อืม เอ้ย ผมว่าตาต่อไปเดี๋ยวผมเอาก๊อตเป็ดมาดีกว่า เอ้ย เอาเป็ด เอาเป็ดทองมา เออ เป็ดทอง ผมว่าน่าจะโชว์ประสิทธิภาพมาได้เต็มที่ แต่ไม่เป็นไรครับ ตานี้เอาอย่างนี้ไปก่อนเนาะ อืม มันควงพายนานแล้วเนี่ย มาตีมันหน่อยเถอะพี่ ผมอยากรู้ว่า เออ จริงๆประสิทธิภาพมัน มัน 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 มันขนาดไหนเนาะ อยากรู้ว่า ประสิทธิภาพเต็มๆเนี่ยมันจะดีมากน้อยแค่ไหนฮะ อืม มันก็ควงพายของมันอยู่เนี่ยนะ ยังไม่มีตัวมันตีเลยจริงๆ รอดูฮะ รอดู ผมว่าเกมนี้ยื้อว่ะ เกมนี้น่าจะยาวนะครับท่านผู้ชม ผมว่าเกมนี้ยื้อว่ะ เกมนี้ยาวแน่นอน ผม ผมพูดได้เลย อืม ผมอยากฆ่าฮิปนอสอะ ให้มันจบๆไป เพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวมันเอาฮิปนอสใส่ไอตัวชารอนเราอะ แต่มัน แต่ตัวชารอนเรามันควงมาหาแล้วอะ เลี่ยงควบคุมระดับต้นไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ผลกับฮิปนอสหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ หรือว่าเขาใส่เราไปแล้ววะ แล้วมันไม่ได้ผลหรือว่าไง เออ ใส่ไหมล่ะ <laughs> ผมไม่รู้จะใส่ตรงไหนแล้วจริงๆ ทุกคนว่าผมจะรอดไหมตาเนี้ย ค่อนข้างเล่นยากอยู่นะเอาจริงๆฮะ อืม เรารู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อ เล่นยากที่ผมพูดก็คือเขาเน้นเป็นทีมถึกนะ แล้วเขาเอาตัวของธนาทอสมาครับ ทีมพวกสายเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยจะแพ้ค่อนข้างที่จะแพ้ธนาทอสเนาะ เพราะมันทำ เพราะมันจะทำให้ธนาทอสเนี่ยเก็บ stack ได้โคตรง่ายนะเอาจริงๆ นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมทุกคน เออ อุ้ย รอดูให้ชารอนมันแบบเต็มประสิทธิภาพก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาเอาแบบอันนี้ตัวแชร์ damage มาด้วยนะ แล้วก็เอาธานาทอสมาด้วย ผม ผมว่าผมไม่รอดแน่เลยว่ะท่านผู้ชมงานนี้ เพราะว่าผมเป็นทีมที่แบบค่อนข้างแพ้ทางนะ เอาจริง แต่ว่าตัวของอาไครอนชารอนมันค่อนข้างถึกนะ ก็ต้องลุ้นว่ามันจะช่วยทีมได้ดีขนาดไหนเนาะ อืม นี่เขาจะเล่นชิริวเราอะ ชิริวเราจะตายแล้วทุกคน เดี๋ยวเอาไงดีวะ เราจะปล่อยมังกรร้อยเสียงผงาดโลซันไปหรือเปล่า หรือเราจะอะไรดี อืม mark ไว้ฮะ ถ้าตัวที่เรา mark ไว้เขาแล้วเขามาตีเราเนี่ย เราจะฮิวเนาะ เออ อืม ไปได้แล้ว รำคาญ แล้วก็คุมหนีไปหนึ่ง หนึ่ง step อ่อไปโรชัน ไอ้โรชันอะไรอะ โรซันชักริวห้า บึ้ม เอ้ยแต่ดูดิ คือตัวของชารอนนี่มันก็ มันก็ถึกของมันนะ อืม เราเอา เอาไปดวลกับพาริต้ามันจะเป็นยังไงวะ ผม แต่ผมว่าสู้พาริต้าไม่ได้ว่ะ พาริต้านั้นมี มันมีลด damage ของมันอยู่แล้ว แล้วมันมีเพิ่ม damage ของมันอยู่แล้วพาริต้า อันนี้ก็มีนะ เหมือนพาริต้าเลย แต่เป็นพาริต้าขนาดย่อมๆ เออ skill แอบคล้ายพาริต้านะทุกคน อืม ดูว่าเขาจะทำอะไรเรานะฮะ เราจริงนะ สร้างมา skill แอบคล้ายพาริต้าจริง เออ ถ้าจะเล่นตัวเนี้ย ผมว่าเอาจริงเล่นพาริต้าดีกว่านะครับ แต่เอาสำหรับคนที่แบบ ไม่มีงบพอจะสุ่มตัวระดับ อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย ก็มาสุ่ม อ่า ชารอนได้นะครับ อืม ถ้าถามผมว่ามันเล่นได้ดีไหม ก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นผลอะไรมากมายเลยนะครับ แต่ก็ แต่ก็คิดว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าจะโอเคอยู่อะ อืม อ่า มาร์ค ตัวไหนดี นี่แล้วกัน ตีไปเลยนะครับ เพราะผมว่าผมกลัวว่าผมจะแพ้ว่ะทุกคน ผมว่าโอกาสแพ้ผมสูงมากเลยทุกคน บึ้ม แล้วก็ฟาด แล้วก็ฟาด stack ของธนาธรเนี่ยขึ้นค่อนข้างเร็วนะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าทีมเคาน์เตอร์เนี่ยมัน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 เคาน์เตอร์บ่อยอ่ะมันตีบ่อยธนาธรก็คือหวานหมูแล้วยิ่งโดนตีก็ stack ก็ขึ้นเร็วอะไรเงี้ย อืม ทีมเคาน์เตอร์เนี่ยจะแพ้ทางแบบพวกธนาธรอะไรเงี้ย พวกตัวเก็บ stack แล้วโหดๆทั้งหลายอะไรเงี้ยครับ อืม อือหือ อือหือ ดูให้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะ <laughs> เฮ้ยผมว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นชนะเหมือนกันนะเนี่ย เออ เดี๋ยวดูก่อน ฆ่าไป ตัวปัญหาหมดไปอีกหนึ่งครับ แค่ผมว่าผมโล่งแล้วว่ะ อืม ไป ผมว่าตอนนี้ผมเน้นดันแบบเน้นตีดีกว่า เพราะว่า ผมกลัวว่าโอกาสแพ้เนี่ยสูงมาก อืม ชิริวเราเนี่ยก็ใกล้จะไปเต็มทีนะ เออ แต่ก็ยืนรับ damage ให้ชารอนได้นิดนึง โอเค สวยอยู่ ไม่รู้ว่าชารอนมันถึกด้วยตัวของมันเองหรือว่าแบบมันถึกด้วย ตอนนี้ชิริวหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เอ้ย มันไม่ได้อยู่ใกล้ชิริวมากนี่หว่า ไม่น่าจะใช่เนาะ เรียบร้อยครับ เขาแช่ตัวอาทิน่าเราไปแล้ว อืม ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรต่อนะครับ ผมบอกแล้วว่าเกมเนี้ยยื้อจัดจัดโคตรยื้อ อื้อ บึ้ม ไปหนึ่งทีครับผม อืม อือหือ อือหือ <laughs> เออ เมื่อกี้ผมว่าผมจะเอาตัวของไอชารอนมันตีนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพิ่ม damage ให้กับไออันนี้ไป ขอให้อาเครอนชารอนเราได้เล่นหน่อยได้ไหม น่าจะดีมากเลยผมว่า เอ้ย เมื่อกี้ผมกดผิดใช่ไหม ผมกดเป็นตีใช่ไหม ไม่เป็นไร มันจะยืนยืนรับ damage ได้อีกไหมโอ้โห ไม่เป็นไรนะฮะ ก็จบแล้วนะอืมจบแล้วท่านผู้ชม ก็น่าจะพอเห็นประสิทธิภาพมันอยู่นิดนึงเนาะ มันก็เป็นตัวที่ถึกระดับหนึ่งเลยนะครับ อืม โอเค เจอกันในตาที่สองเลยเดี๋ยวตาที่สองผมจะเน้นตัวชารอนหนักๆเลยเนาะท่านผู้ชม โอเคผมตาที่สองนะครับผม ผมกระต่ายที่สองนะฮะ ก็ผมเอาเป็ดทองมานะ เอาเป็ดวิกซอนมา ผมจะมา mark เป้าฮะ เออ ให้มันตีตัวของชารอนไปเลยเนาะ จะได้รู้ว่า เออ เต็มประสิทธิภาพมันยังไง ทีมฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงเขาก็ฆ่าผมได้นะ เออ แต่อย่างน้อยก็ขอให้ตัวของไออาเครอนชารอนเนี่ยมันเด่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลดความเร็วของตัวชิริวลง แล้วก็แกเอาไปด้วย สติ๊กเกอร์ เอาไป เออ มีตัวเลือกอย่างอื่นแล้ว พอต่อให้ลดความเร็วไอตัว อ่า ตัว ตัวนั้นตัวแชร์ไปเงี้ย ตัวจูนไปก็ยังไงชุดจูนมันก็แชร์ได้อยู่ดีเนาะ อืม วนกลับมา turn มันมันก็แชร์ turn ของมันได้อยู่ดี ต่อให้ลดความเร็วของตัวฮาเดสชุน หรือว่าตัวของมิโลมันก็มันก็เบิ้ลได้อยู่ดีอ่ะ เอ่อ ใส่ตัวไหนเข้าไปดีอะ ตัว damage เข้าไปดีไหม อืม ควง ควงพาย ติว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 อ่ะโชว์เลยฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันโชว์เลยฮะ รอบนี้มันจะได้โชว์ของแท้ครับ เดี๋ยวผมให้ตัวของชารอนเนี่ยเป็นตัวหลักเลยด้วยฮะ เออ ดูว่าเขาจะทำอะไร ควงพายแบบติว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  อืม ตีหน่อย ตีอีก ตีอีก ปุก มันไม่โต้กลับอ่ะ เขา เขาไม่ได้ล็อกเราใช่ไหม อ่า นี่ไง โอเค เรือพุ่งชนไปแล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็นไหม เอ่อ ผมต้องรีบฆ่านะ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันแผลงฤทธิ์ เออ แล้วก็เอา damage ไปเลยนะฮะ อืม เอาไป แล้วก็ใส่ให้ตัวของอาเครอนเหมือนเดิม ทีนี้อาเครอนก็มีทั้งความสามารถในการเคาน์เตอร์แล้วก็เยือกแข็ง <laughs> อืม เอ้า เอ้า ผมลืมอ่ะเพื่อน ผมกดผิดอ่ะ ไม่เป็นไรครับ แต่เห็นไหม อย่างน้อยก็ได้เห็นมันท่าโจมตีธรรมดามันนะเออ อืม เขาเล่นเราแล้วฮะ เขาเริ่มแล้ว เราไม่ได้ อ เรามาโชว์ประสิทธิภาพของตัวอาเครอนชารอนนะเอาให้มันเต็มที่ครับ แพ้ก็แพ้ครับ งานนี้ไม่เสียใจนะ แต่เสียดายถ้าเกิดไม่ได้โชว์มันนะครับ นี่เป็นไงล่ะ อ่า ใส่ตัวไหนดี ผมใส่เป็นตัว damage เขาดีกว่าเนาะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ ตีธรรมดาไป เราจะมาโชว์อาเครอสเนี่ย เออ เราไม่ได้โชว์เจนอน เออ มันควงพายติ้ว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 อยู่เนี่ย เฮ้ย ไอ้ทุกคน จริงๆผมกดนะเว้ย มัน เมื่อกี้มันค้างไงครับ เอ่อ อืม ผม ผม <laughs> ผมจะรอดไหมเนี่ยทุกคน แต่ไม่เป็นไรฮะ ตัวของไอ้อาคารอนชารอนเนี่ย จะได้โชว์นี่ไง เมื่อกี้เห็นปะ เออ พุ่งเรือไปแล้ว แล้วแถมถึกด้วยนะ พี่แกถึกด้วยนะ จริง ถึกจริง พี่แกถึกจริง อืม เอ่อ อันนี้แล้วกัน มาเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ มาเจอหน่อยเด้ ตั้งเรือแล้ว ตั้งเรือแล้ว ให้ผมไปส่งไหมครับพี่ นี่ บึ้ม งานนี้ผมต้องแบบทุ่มสุดตัว ไม่งั้นเดี๋ยวแพ้ครับผม ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ เพราะผมรู้สึก รู้สึกว่าตัวเองจะแพ้เนี่ย มันอันนี้ว่ะ แต่ก็พยายามจะโชว์ตัวของอาเครอนให้เต็มที่เนาะ อืม เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเล่นมันอะ อยากสตันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ อยาก มันก็เป็นออก skill คล้ายๆ skill stun ด้วยครับ ก็เลือกตัวไว้แล้วกันว่าเราจะ stun ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็มีโอกาสที่แบบต้องบวกเอฟเฟกต์แม่นยำด้วยนะ อืม จุด แต่จุดเด่นของตัวนี้มันก็คือการเคาน์เตอร์ แล้วก็การซับทีมหน่อยๆนึงนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ ผมแนะนำ แนะนำพาทิต้า เออ ผมว่าพาทิต้าดีกว่าเยอะ เยอะเลยเชื่อผมเถอะ แต่แหมก็มันเป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยเดี๋ยวก็แบบ พี่ พี่ มัน มัน มันก็มันเป็น อี เอ็กซ์ เนี่ยพี่ มัน มันดีกว่าระดับ S อยู่แล้วพี่ เออ พี่เอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะพี่ ไม่ถ้าผมพูดถึงแบบ บึ้ม โอเค ไม่ถ้าผมพูดถึงแบบอันนี้ไง ถ้าจะหาตัวมาเล่นแบบ ถ้า ถ้ามีอะ ระหว่าง ไออาเครอนกับ พาทิต้า ถ้าเอามาลงทีมอะ แนะนำเป็นพาทิต้ามากกว่า จริง อืม อ๋อ อ๋อ นี่ไง ทีนี้ได้เล่นแล้ว โชว์หน่อย อาเครอน เราจะให้อาเครอนโชว์นะครับ อืม เออ ไหนๆก็ตาสุดท้ายแล้ว โชว์ก็โชว์ให้เต็มที่เลยครับท่านผู้ชม เลือกเลือกไปเถอะ เราจะอันนี้อยู่แล้วล่ะ ควงติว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 จัดการหน่อย บึ้ม โอเค เออ อ่ะ จบไปแล้วนะครับ กับอาเครอนชารอนเนี่ย ก็เป็นยังไงบ้างครับผม สำหรับตัวนี้เดี๋ยวคุยกันท้ายคลิปนะ ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับอาเครอนชารอนนะครับ ตัวนี้น่าสุ่มหรือเปล่าครับ สำหรับผมผมก็ยังเฉยๆอยู่นะ เออ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมว่าถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ย ถ้าเอาลงตี้ลงทีมจริงๆเนี่ย มันน่าจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับ เมตายุคนี้เป็นตัว damage ตัวควบคุมแบบจ๋าๆอยู่แล้วครับ อืม มันก็ทำมาแก้ มาทำมาแก้ตัวควบคุมหน่อยนึงเนาะ ก็ตรงที่แบบมีกะกันมีเลี่ยงควบคุม แต่เป็นระดับต้นเท่านั้นนะครับ เอ่อ ยกเว้นพวกในประเทศอะไรพวกนี้แต่ไม่เป็นไรครับ อืม อ่ะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ต่อไปก็เป็น อ่า ตัวของอาโลนเนาะ เออ ก็น่าจะเป็นคลิปดองสุดท้ายแล้วที่ผมจะ อ่า ทำให้ดูนะครับ ก็สำหรับใครที่อยาก donate เป็นกำลังใจให้กับกระผมนะครับ ก็ขอขอบคุณอย่างมากเลย แล้วก็ขอบคุณคนที่ donate มาก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ Thank you ฮะ สำหรับการสนับสนุนช่องของเรานะครับ ก็ go to หนึ่งพัน Subscribe ได้ทีเถอะเหนื่อย ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม